สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีธนู Sagittarius ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่ที่ได้ Strength The Sun The Empress สิบถ้วย สี่ไม้เท้า ห้าเหรียญ อัศวินถือไม้เท้า The Star The Hermit ราชาถือเหรียญ ช่วงนี้ค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองมาก ทำอะไรก็จะมีแต่ความเด็ดเดี่ยว คิดว่าตัดสินใจถูกแล้ว แล้วก็อาจจะไม่มีผลกระทบอะไร ส่วนใหญ่ก็จะคิดวางแผนมาแล้ว หรืออาจจะเตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้ว บางทีก็อาจจะค่อนข้างชีวิตดีในช่วงนี้ ก็อาจจะ เอ่อ สบายๆเรื่อยๆ ไม่ค่อยออกกำลังกาย หรืออาจจะกินเยอะ หรืออาจจะไม่ค่อยขยับเนื้อขยับตัวในช่วงนี้ บางทีกลัวว่าออกไปทำอะไรแล้วเดี๋ยว อาจจะต้องเสียเงินเยอะ หรืออาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ หรืออาจจะแบบว่า มีคนมารีดมาไถ การเรียนการศึกษา ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะดี ทางบ้านอาจจะดีใจเห่อหรือเลี้ยงฉลองกันอยู่ เป็นไปได้ว่าเกรดดีคะแนนดี อยู่ในลำดับที่ดี หรืออาจจะแบบว่า เลื่อน เอ่อ สถานะเลื่อนแบบ เอ่อ ชั้นคลาส หรืออะไรก็ตามที่ไปอยู่ในระดับที่มีคนนิยมชมชอบ แล้วก็มีคนอยากทำตามเลียนแบบ แต่บางทีอาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะ เอ่อ ต้องเตรียมตัวในเรื่องของกิจกรรมบ้าง ช่วงนี้อาจจะแบบนิ่งเกินไป ถ้าจะไปร่วมกิจกรรมอะไรที่เป็นเกี่ยวกับการเรียนการสอนจะต้องเตรียมพร้อม อาจจะต้องมีการออกค่าย หรืออาจจะต้องมีการเสียเงินเสียทองบ้างในช่วงนี้เพื่อร่วมกิจกรรม สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะ เรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบัน หรืออาจจะเรียนหรือศึกษาในอนาคต การเงิน การบริหารการจัดการ วิทยาการจัดการ บริหารธุรกิจและการบัญชี เอ่อ สถาปัตยกรรมศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ ศิลปศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ สหกิจวิทยาการ การงานอาชีพ งานก็ค่อนข้างที่จะทำร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีกันช่วยเหลือกัน ช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้าไปด้วยกัน วางแผนร่วมกัน มีปัญหาก็ช่วยกันแก้ไขร่วมกัน แล้วก็อาจจะมีการเก็บเงินเข้ากองทุนหรือเก็บเงินเอาไว้เลี้ยงฉลองเลี้ยงส่งหรือ อาจจะฉลองในโอกาสต่างๆ งานวันเกิดปีใหม่อะไรพวกนี้ หรืออาจจะบางทีสลับกันช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหา หรืออาจจะมีบางครั้งที่จะต้องไปช่วยเหลือผู้ที่อ่อนกว่า หรืออาจจะมีแบบ เอ่อ ผู้ที่ด้อยกว่า การงานอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกทำในอนาคต พนักงานเจ้าหน้าที่ หรือแพทย์ หรือผู้ที่มีความรู้ที่ เอ่อ ทำงานเกี่ยวกับการวางแผน หรือให้คำปรึกษา วางแผนครอบครัว วางแผนการมีบุตร การตั้งครรภ์ หรืออาจจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำเกี่ยวกับการ เอ่อ ทำกิฟต์ หรือประเภท เอ่อ วางแผนการตั้งครรภ์ หรืออาจจะเป็นแพทย์ที่มีการ เอ่อ กำหนด วันคลอด หรือกำหนด เอ่อ การแยกเพศ หรือมีการพิสูจน์เพศของ เอ่อ การตั้งครรภ์ หรืออาจจะเป็น นัก เอ่อ วางแผนหรือบริหารทางด้านหนี้สิน หรือปล่อยสินเชื่อเงินกู้ให้กับ เอส เอ็ม อี หรือ เอ่อ แม่บ้านหรือประชาชนที่ผลิต สินค้า โอท็อป หรือขายสินค้า โอท็อป หรืออาจจะเป็น เอ่อ นักออกแบบ นักตกแต่ง นักจัดฮวงจุ้ย หรือจัดสถานที่ให้ดูสวยงาม หรือปรับสถานที่ หรือปรับปรุงสถานที่ให้ดูทันสมัย ดู เอ่อ ดูสวยงาม หรือจากเก่าให้เป็นใหม่ การเงิน เงินรายได้รายรับส่วนใหญ่ก็ จะมีแบบ รับประจำ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เป็น ประจำเดือน อาจจะเป็นไตรมาส หรือเป็นก้อนเป็นงวด ก็ค่อนข้างจะ ได้มาแบบทีละเล็กละน้อย อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมาย เอ่อ ก็ไม่ค่อยจะ มีปัญหาในเรื่องค่าใช้จ่าย อาจจะมีคนมารีดมาไถหรือจำเป็นจะต้อง เอ่อ จ่ายเข้ากองทุนอะไรก็ตาม หรือไปช่วยเหลือใครก็ตามก็ไม่ค่อยเดือดร้อน แล้วก็ เอ่อ ควรจะวางแผนการเก็บเงิน หรือว่าวางแผนการใช้จ่ายด้วย เผื่อ อาจจะมีรั่วไหลหรือมีเหตุฉุกเฉิน ในส่วนของโชคลาภ ก็มีโชคจากการเสี่ยงบ้างเล็กๆน้อยๆไม่มากไม่มาย หรืออาจจะมีเงินพิเศษเข้ามาจากโบนัสคอมมิชชั่นหรือ เงินอื่นๆ เอ่อ ทางที่ดีก็ไม่ควรจะเสี่ยงโชค แล้วก็ไม่ควรจะลงทุน สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ระมัดระวังหน่อยในเรื่องของการไม่ออกกำลังกาย หรืออาจจะกินเยอะ หรือกินของที่มัน หรือพวกเบเกอรี่ หรือของที่ไม่ค่อยจะมีประโยชน์ อาจจะน้ำตาลสูงก็ได้ อาจจะทำให้น้ำหนักตัวขึ้น หรือดูอวบ ดูท้วม หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอ้วน อาจจะลดได้ยาก ถ้าจะลดก็จะต้องไปเข้าคอร์ส เสียเงิน แล้วก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน ต้องดูแลสุขภาพดีๆ กินอาหารคลีนสลับบ้าง แล้วก็ออกกำลังกายบ้างเล็กๆน้อยๆก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับการเบิร์น หรือพวก เอ่อ เอ่อ ประเภทวิ่ง หรืออาจจะเป็นเดินเร็ว ถ้าเกิดว่าไม่อยากออกหนัก เพื่อที่จะเอา ไขมันออกก่อน แล้วก็ค่อยฟิตกระชับกันตามมา สุขภาพก็จะได้ไม่เสีย ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด ช่วงนี้ก็ค่อนข้างชีวิตดีมาก รอบข้างก็มีแต่ความอบอุ่นไม่ว่าจะเป็นที่เรียนหรือที่ทำงาน หรือว่าจะเป็นสังคมรอบข้างก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรในช่วงนี้ ชีวิตก็ค่อนข้างจะดีทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จดีแม้มันจะเล็กๆก็ตาม ครอบครัวก็สนับสนุน พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายก็สนับสนุน แล้วก็ค่อนข้างจะรักสบาย ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรที่เจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บใจ ช่วงนี้ก็เลยอยู่โสดๆไปก่อน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็รักกันดีเข้าใจกันดี อาจจะเป็นช่วงที่พอจะมีเงินมีทองกันบ้าง แต่ว่าก็ไม่อยากจะไปสังสรรค์ อาจจะเป็นไปได้ว่าอยากจะไปเสริมสวยเสริมหล่อ เพื่อที่จะได้เป็นหน้าเป็นตาในการทำงานหรือเอ่อเป็นการพัฒนาบุคลิกภาพ เสริมบุคลิกภาพในการเรียนหรือการทำงาน ให้ดูดีดูเด่นดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ก็เอ่ออาจจะเป็นช่วงแบบเข้าใจกันดีอยู่ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไร